แม่ไอ้นี่ก็ฉีดยาดูดซึมไปเนี่ย มันจะไม่เป็นอะไรเลยวะเออแต่ก็ออกเหลืองๆแต่เพิ่งได้วันเดียว ฉีดวันอาทิตย์ ตอนเย็นวันจันทร์เย็นฝนตก ก็มีเวลาดูดตั้งวันหนึ่ง โอ้ฝั่งนี้ไม่ไหลเท่าไหร่ ฝั่งนี้ไหลน้อย ฝั่งนี้ไหลน้อยพอได้ ตอนแรกแมคโครถมไว้พอดีพื้นนะ เราให้เขาเอาดินมาใส่ให้พูนขึ้น พอน้ำท่วมแบกน้ำวัน ครั้งเดียวเอง แบกน้ำเต็มปากสระเลยนะจนไหลระบายถึงท่อบนนะ อันนี้มันท่อล่างอืมมีสองท่อ ยุบแบนไปเลยเนี่ยตอนนี้เริ่มจะเว้าลงแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้อ้อยไปไหนวะ ต้องจัดการหญ้าเนี่ย ตรงนี้ต้องเอาปุ๋ยมาเติมหน่อย ลูกหญ้าขึ้นใหม่ก็ ฝั่งนี้ถือน้ำไหลไม่มากใช้ได้ <coughs> โอ้ย รกจังเลยแล้ว อืมนี่ของเก่าก็เริ่มตายอยู่ ของเก่าเหลืองๆนะ เริ่มเหลืองเป็นพวกใบกว้างใบแคบยังไม่เหลืองเลย รอดูก่อนรอดูก่อน โอ้ยรังนกกระจาบสร้างใหม่ สีเขียวเชียว ว้ายรังนกกระจาบเยอะเลย ธรรมชาติที่สวยงาม รังเก่า อันนี้รังใหม่ รังใหม่เขียวปีเลย เราลาจากกันด้วยภาพนี้ดีกว่านะครับ